เชิญท่านโชติชัยครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพโชติชัย บัวดิษ สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดระยอง วันนี้ขอปรึกษาหารือ เรื่องความเดือดร้อนของประชาชนในจังหวัดระยอง ครับเรื่องที่หนึ่งนะครับถนนมืดเมื่อกี้ท่านสวบางท่านได้พูดไปแล้วบางจังหวัดนะครับปัญหาก็คือมีคนลักหม้อแปลงแล้วก็ ทำให้เกิดปัญหาไฟมืดในตอนกลางคืนอันนี้จะเกิดอยู่ที่ ถนน สายห้วยโป่งหนองบอนนะครับบริเวณโค้งไทยเยอรมันชื่ออินเตอร์นะครับ จากนั้นมีอุบัติเหตุซ้ำซากมากนะครับจุดนี้จุดสำคัญฝาก คนในพื้นที่ไปด้วยนะครับผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นนะครับช่วยดูนะครับเพราะว่าเป็นทรัพย์สินแล้วมี จะมีปัญหามากนะครับอย่างที่สองอุบัติเหตุจากการใช้รถของชาวต่างชาติหรือง่ายๆก็คนจีนนะครับตอนนี้ในจังหวัดระยองจะมีคนจีนเยอะฉะนั้นเวลามาทำใบขับขี่ไม่แน่ใจได้สอบหรือเปล่า นะครับการใช้รถฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางวันเนี่ยมีการใช้รถเนี่ยชนกับ รถนักเรียนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนั่นคือขอให้กวดขันในการสอบเรื่องใบขับขี่ในการใช้กฎจราจรนะครับเรื่องที่สามก็คือการใช้ก็เรียกว่าถือโอกาสจากวีซ่าท่องเที่ยวแต่มาแอบทำงานอยู่ในจังหวัดระยองต่อนะครับอยากให้กวดขันเรื่องการดูแลนะครับเพราะว่าไม่งั้นรัฐจะเสียหายมากนะครับในเรื่องผลประโยชน์จากคนเหล่านี้นะครับ นี่คือชุดของแรงงานนะครับชุด ต่อไปก็คือปัญหาเรื่อง ยาเสพติดในชุมชนตอนนี้เมื่อกี้ท่านสวเขาดังบางท่านได้พูดไปแล้วนะครับว่า ปัญหาก็คือตอนนี้ ราคามันถูกนะครับฉะนั้นเราจะเห็นเด็กๆวัยรุ่นอะไรนี่เยอะมากนะครับในการที่จะ ตอนกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนเลยนะครับฉะนั้นถูกจริงๆครับรัฐบาลนี้ต้องยอมรับว่าทำได้ถูกอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือยาเสพติดถูกมากนะครับ สุดท้ายก็คือ ที่จอดรถโรงพยาบาลระยองจากที่เกิดเหตุมาปั๊บนะครับพอเราจะพาเข้าโรงพยาบาลที่จอดรถไม่มีฉะนั้นการเข้าหาสาธารณสุขก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่นะครับไม่ว่าจะประชาชนหรือใครก็ตามรักษาก็ตั้งแต่มาแต่ตีห้ากลับห้าโมงเย็นแล้วไม่พอบางทีเข้าไม่ได้ ฉะนั้นเรื่องจอดรถนี่เป็นเรื่องสถานที่จอดรถเป็นเรื่องที่สำคัญอยากฝากผู้บริหารว่าดำเนินการอย่างไรก็ได้อยากให้มีที่จอดรถเพิ่มเติมให้กับประชาชนได้เข้าถึงเรื่องสุขลักษณะหรือสาธารณสุขด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ